สวัสดีครับทุกคนพบกับ krun Ken ในเกม LINE Rangers นะครับ วันนี้ สำหรับ EP นี้จะเป็น EP ที่ 26 แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังรวบรวมพวกตัวตามด่านพวกนี้นะครับ แล้วก็ตามล่าเพชรนะครับ เสร็จแล้วก็รอบนี้เราจะอัพ เจ้าเจสสิก้าเนี่ยครับขึ้น 9 ดาวนะครับ เพื่อให้มีความสามารถมากขึ้นและอึดถึกขึ้นนะครับ แล้วก็คิดว่าต่อไปก็คงจะเก็บให้ได้เต็มนะฮะกะว่าจะทำเป็น 9 ดาวแม็กนะครับ เพราะว่ามันใช้ ตัวหินศักยภาพขึ้นแค่1เม็ดเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ควรจะเก็บนะครับ พอเราอัพเสร็จเราก็ไป test กันดูนะครับว่า เจ้าเจสสิก้า 9 ดาวมันจะช่วยอะไรเราได้ไหมใน PVP นะครับ คิดว่าน่าจะ ทำให้อึดขึ้นได้ 2 วินะ รอบนี้เป็นเสาเขียวนะครับ แต่สำหรับปัจจุบันตอนนี้เป็นเสาแดงนะฮะ ใช้ตัวบินนี่ <laughs> บินไปไม่รอดเลยนะครับ อยู่บนเสาแดงพลังชีวิตหายหดหายตายเรียบ แต่ฝั่งศัตรูไม่ตายไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> นั่นแหละครับ ก็ชนะไปตามแบบนะครับ วิธีเล่นก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็จะใช้มาถึงก็เราก็เรียกเจ้าบินดูก่อนเลยนะครับ แล้วก็เรียกตัวไปขวาง ให้ได้ตลอดนะครับ แล้วก็ หลังจากเราเอาอัพเจ้าเนี่ยฮะเจสสิก้าขึ้น9ดาวเนี่ยฮะ แล้วก็บินดูขึ้น9ดาวเนี่ยทำให้เรา มาจบที่ลีกเพชรได้นะครับ แต่ต้องขยันเล่นหน่อยนะครับ แล้วก็ เลือกคู่ต่อสู้ดีๆนะครับ พอเราจบลีกเพชรเนี่ยฮะ มันก็จะมีแพ็กเกจนี้ขึ้นมาให้ดูนะครับ สำหรับคนที่ต้องการซื้อแพ็กเกจก็ลองดูเทียบดูเอาไว้ก่อนเป็นตัวอย่างนี้นะครับ สำหรับผมที่ไม่ได้ซื้อแพ็กเกจก็มาซื้อกบ9ดาวนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเอาไว้อัพเจ้าบินดุต่อนะครับ คลิปนี้เราก็จะทำบินดุต่อไปด้วยนะฮะเพราะเราซื้อกบมาแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเราจะซื้ออะไรเพิ่มอีกบ้างนะฮะ ของพวกนี้ที่ผมซื้อก็จริงๆถ้าทุกคนเล่นตาม quest ทั้งหมดนะฮะ เล่นทุกวันอย่างเงี้ยครับ หรือว่าขาดแค่วัน2วันนะครับ เราเก็บได้หมดอยู่แล้วนะครับ เราเลือกซื้อก่อนเลยว่าเราต้องการใช้อะไรนะฮะ แล้วก็ ซื้อเลยครับผม ทุกด่านทุกรอบจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ เท่าที่เจอมานะฮะ เพราะฉะนั้นก็คือเราซื้อแบบว่าไม่ต้องมานั่งเก็บให้หมดอะไร เก็บทีเดียวแล้วค่อยไล่ซื้ออะไรอย่างเงี้ย เราซื้อไปได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ควรจะซื้อของสำคัญก่อนนะครับ เช่นกบ9ดาว รูบี้ กบ hyper กบ ultra อย่างเงี้ยฮะ แล้วก็พวกของอัปเกรดเกียร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมจะตัดคลิปออกไปเยอะเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าผมว่าจะรีบทำคลิปไปให้ทันปัจจุบันนะครับ นี่ก็จะเป็นเจ้าพวกตัวที่ผมได้มาจากการสุ่มกาชานะฮะ กาชาที่เป็นกาชาประจำ 11.5 ปี เอ๊ะ ไม่ใช่ 11 ปีครับผมฮะ นี่นะครับ ก็จะได้ตัวซ้ำๆกันมาเนี่ยฮะ ก็รีบเอากลับมารวม เอาไว้ทำอันต้าเพื่อเล่นไอเนี่ยฮะ ด่านเขาวงกตอะไรพวกนี้ครับผม ยังไงก็ลองดูกันนะครับ เนี่ยฮะ อย่างน้อยก็ทำเป็นอันต้าขึ้นมาเอาไว้เล่นเขาวงกตด่านเลเวล2เลเวล3ได้นะครับ ให้มันยึดตัวไปอะไรประมาณนี้ครับผม ตัวที่พอใช้งานได้อย่างเงี้ยฮะ ตัวที่พอใช้งานไม่ได้จริงๆก็ จริงๆเราก็รวมให้เป็นเพชรได้รูบี้เสร็จแล้วก็ อัปเกรดขึ้นอันต้าเพื่อจะได้ไอตัวค่าศักยภาพเพิ่มอีกหนึ่งอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็จะย่อยทิ้งก็ย่อยทิ้งเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ากว่าจะเก็บได้เต็ม 240 แม่งนานมากเลยฮะ ID หลักผมบางตัว โอ้โห เก็บได้แค่ไม่กี่ตัวเองครับ จริงๆก็อยากให้เก็บแค่ตัวที่ใช้งานได้นะครับ มันก็จะมีพอสมควรนะฮะ อย่างน้อยก็แบบว่าตัวที่มี buff วิ่งเร็ว ตัวที่มี buff กลางอมตะ ตัวที่มี buff พื้นที่อย่างเงี้ยฮะ พวกตัวพวกนี้ฮะใช้ดีนะครับ ก็คืออย่างน้อยเก็บไว้ได้นะครับ buff อมตะ buff วิ่งเร็ว แล้วก็ buff ที่เพิ่มพื้นที่หรือลำนำนะครับ หรือยกลอยนะครับ แล้วก็เจ้าเรือดำน้ำกับเจ้าตัวโคนี่สายไหมครับ เฮ้ยโคนี่ <laughs> สายไหมโคนี่นางฟ้าหรือเปล่าฮะ ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ เจ้าปลามาคุโร่นี่ก็จริงๆปั้นไว้หลายๆตัวก็ดีนะครับสำหรับด่านถ้าสำหรับคนที่เล่นเขาวงกตเยอะๆนะฮะ เพราะว่าให้มันจะเป็นเอาไว้ยื้อไอ้ตัวด่านที่เป็นด่านบนด่านล่างเงี้ยครับ ที่เป็นด่านบนเป็น ต้านอย่างเดียวแล้วเน้นด่านล่างครับ เดี๋ยวผมลองสุ่มให้ดูนะครับว่า <laughs> สุ่มมันไม่ค่อยได้นะฮะ ID ผม ไม่ค่อยได้เลยเนี่ย ผมก็งงๆแล้วเหมือนกันว่าเอ๊ะ ID นี้มันจะดีจริงไหมครับ เนี่ยฮะ มาแล้วครับ ตัวบินมาเสริมอีกหนึ่งตัวแล้วครับ แต่เจ้าตัวนี้ผมคงไม่ปั้นแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่เก่งนะฮะ มันแค่พอใช้งานได้ หลังๆมันมีพวกพอรู้ว่ามันมีตู้10ปี10ปีครึ่งอะไรพวกนี้ฮะ เราไว้รอปั้นเจ้ากระต่ายบิน หรือไม่ก็เจ้ากบน้ำเลยดีกว่า ถ้าเกิดเราจะเน้นสายการบินเพิ่มนะครับ แต่ปัจจุบันตอนนี้ฮะ มีตู้บินมานะครับ ตู้บินดุใหม่มาอีกรอบ ผมก็แนะนำคนที่ไม่มีบินเลยอ่ะ กดไปสัก50ใบ100ใบอย่างเงี้ยครับ อาจจะได้มาสัก 2-3 ตัวอย่างเงี้ย ผมเห็นที่เขาได้กันนะครับ แต่ว่า ID หลักผมกดไป50ใบนะครับ แม่งไร้วี่แวว โคตรเกลือมากเลยครับผม เกลือจนผมคิดว่า ID หลักผมจะไม่เติมนะครับ พอหยุดแล้วครับผมคงไม่เติม ID หลักต่อละเพราะว่ามาเติมได้ตั้งแต่รอบรองเท้าเนี่ยฮะ แล้วผมก็เติมที่เป็นเติม ruby ครั้งละ ไอ้ที่เติม 420 ruby อะครับ กับตั๋วกาชาฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังยืนอยู่ได้แค่ Master 2อะไรอย่างเงี้ย ไม่สามารถดันขึ้นไป Master 1ได้อะฮะ ก็เลยคิดว่าคงไม่เติมแล้วครับผม ก็ค่อยๆเล่นไปนะครับ จากสายฟรีกลายเป็นเติมไป 3-4 เดือนนะฮะ <laughs> แต่ก็คงหยุดแล้วครับ อันนี้ก็เป็นตารางที่ผมเล่นเขาวงกตมานะครับ เมื่อกี้เป็นทางเดินที่ผมเลือกเดินนะครับ แล้วก็นี่มาจนถึงด่านบอสเลยนะครับ เพราะว่าเราตัดคลิปออกเยอะๆอย่างเงี้ยฮะ มันก็จะได้แบบว่าว่องไวหน่อยนะครับ จะได้ตามปัจจุบันได้ทันนะครับ แล้วได้อัปเดตกับเพื่อนๆกันได้ตาม เวลาเลยนะครับ ก็จะรีบไล่ทำ คลิปมาให้ทันนะฮะ อันนี้ก็พูดมาตั้งหลายรอบแล้ว แล้วก็หายทีเป็นสัปดาห์นะครับ พอดีช่วงนี้งานยุ่งมากเลย <laughs> ก็จะทำได้ ประมาณนี้ครับผม แต่ก็สัญญากับเพื่อนๆนะครับ ว่าจะเร่งทำนะครับ โอ้ตอนนี้มันขึ้นเดือนใหม่แล้ว ผมยังไม่จบเดือนนี้เลยเนี่ย จริงๆผมต้องทำคลิปไปจนถึง เจ้ารอบ Dr. Stone แล้วนะฮะ เพราะว่ามันจะได้ไล่ทันนะครับ แต่ว่าคลิปหลังๆผมจะมีไม่เยอะนะครับ เพราะว่าพอเล่นไประดับหนึ่งอ่ะมันจะอัปเดตได้น้อยฮะ ก็ คิดว่าอีกไม่นานก็คงทันปัจจุบัน เพราะว่า คลิปมันอัปเดตได้น้อยแบบที่อธิบาย เพราะว่าเราก็สายฟรีนะครับ บางทีดองไม่งั้นก็อาจจะต้องวางแผนแบบว่าดองเจ้าการ์ดกาชาไว้เยอะๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ค่อยสุ่มทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ได้ก็ได้เลย ไม่ได้ก็ไม่ได้เลยอะไรประมาณนั้น จะได้เพื่อนๆจะได้มีคลิปดูกันเยอะๆ <laughs> จะได้ไม่ลืมกันนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ ฮะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับ นี่อันนี้ก็เราจะซื้อของที่เราต้องใช้นะครับ ฮะ เพื่อนๆก็เลือกเอาตอนนั้นนะครับ เลือกได้แล้วก็มาอัพเจ้าตัวนี้ฮะ เจ้าตัวแซลลี่ที่เขาแถมมาเนี่ยครับ ตอนรอบบาวก้านกล้วยครับ คิดว่าคงทำเป็นแม็กนะครับ แล้วอาจจะ ไม่แน่ใจว่าจะขึ้น9ดาวป่ะนะครับ มันไม่ค่อยเก่งครับผม แต่ทีมเราก็ไม่ได้เยอะ แต่ก็เดี๋ยวรอดูว่า มันมีตัวไหนให้ทำบ้างนะ แต่เอาตัวจริงๆตัวหลักๆที่ควรจะปั้นเต็มๆนะฮะ ถ้าเอาจริงๆที่เป็นตัวฟรีผมว่ามีเห็ดพิษนี่ที่ดีนะครับ แล้วก็ ที่ใช้ PVP ได้ด้วยก็จะมีเจ้า เทพเจ้าดาวินชีของเรานะครับ ฮะ แล้วที่ดูก็ ที่เหลือก็จะเป็นแบบ ตัวฟรีก็จะมีเจ้าเนี่ยฮะบาวมาคุโร่ แล้วก็ อ๋อแซลลี่สเลดนะครับที่ แซลลี่สเลดนี่ควรอัพขึ้น9ดาวเลยนะครับ ถ้าปั้นเต็มได้ก็ปั้นเต็มไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันใช้งานได้ดีในระดับ ที่เป็นตัวฟรีที่เรียกว่า เก่งระดับใช้ได้ <laughs> เจ้าแซลลี่สเลดนี่ID หลักผมก็ปั้นได้ประมาณ165 170นะครับ ขั้น2ขั้น3ประมาณนี้แต่พอดีว่าจะปั้นต่อแล้วก็ได้ตัวอื่นมาก่อนก็เลยปั้นตัว พวกกินโทคิพวกอะไรพวกนี้ฮะแต่ว่า ID นี้มันไม่มีกองหน้าเลยเนี่ยผมก็เลยดองพวกกบอันต้าไว้ก่อนไว้รอแบบโคลาโบรอบไหนที่เราจะสุ่มได้ กองหน้าเก่งๆกับเขาว่าง <laughs> จะได้เอาไปยื้อชีวิตได้นะครับเนี่ยฮะ ผมเอากบตัวที่ผมแลกมาเมื่อตอนช่วงต้นคลิปนะครับ แล้วผมก็จับเมื่อกี้มันต้องรอวันนะฮะก็เลยวันนั้นก็เลยยังไม่ได้อัพต้องรอวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับที่มันจะอัพแล้วได้ เลเวลคูณ2เพราะพอขึ้น9ดาวแล้วแบบเนี้ยฮะใช้กบแม่งเยอะมากเลยครับผม ID ผมยังมีเวลาไม่เพียงพอยัง ตุนของได้ไม่พออย่างเงี้ยฮะเราก็ต้องรอ อัปเดตตามวันไปอย่างเงี้ยครับผม วันที่เราเนี่ยฮะเห็นไหมฮะรอบสัปดาห์ที่แล้วนะฮะที่ผมแลกกบนะฮะได้ ระดับเพชรนะครับพอสัปดาห์นี้ผมได้แค่ทองเอง โดนซัดตก ก่อนนะครับ <laughs> พอดีว่าไม่ได้เข้ามาดูอะฮะ เหมือนไปทำธุระอยู่แล้วก็กลับมาอีกทีก็อ้าว จบลีกแล้วจบลีกแล้วเข้าไปเล่นไม่ปั่นไม่ทันละแล้วพอเราอัพเสร็จเนี่ยนะครับ อัพขึ้นอีกหนึ่งขั้นผมก็ไปพาไปดู PVP กันอีกรอบนะครับ ก็ตามสูตรเดิมเลยนะครับตอนนี้ผมก็ใช้ทีมประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆก็ดูๆแล้วก็ไปลองใช้ดูได้นะครับสำหรับคนที่เล่นสายการบินนะครับ มันก็พอเราไปเพชร3อะไรได้นะข้ามทองไปได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆสะสมรูบี้ไปนะครับรูบี้ก็อย่าลืมเอาไว้เปิดเกียร์นะครับแล้วก็ ตัวกาชาก็เอาไว้เปิดตัวละครกันนะครับ แต่ถ้ามันมีตัวที่อยากได้จริงๆก็ต้องลองดูนะฮะว่าจะทุ่มเทไหมอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้รอบนี้เจ้าบินดุก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ก็ฝากคลิปไว้วันนี้แต่เพียงเท่านี้